ขอให้ปลอดภัยครอบครัวแอ้มสโรชาเผยเจตนารมณ์หากไร้ซึ่งปาฏิหาริย์ จากกรณีนางสาวสโรชาพรอุดมศักดิ์หรือแอ้มสโรชาผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ช็อกหมดสติหลังจากพบมะเร็งกระจายหลายจุดซึ่งต่อสู้มานานกว่าเจ็ดปีล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทางครอบครัวของแอ้มสโรชาได้ออกมาแจ้งข่าวผ่านการโพสต์ เฟซบุ๊ก สโรชาพรอุดมศักดิ์โดยแจ้งว่าด่วนเรียนทุกท่านทราบช่วงบ่ายวันนี้คุณแอ้มได้ล้มป่วยจากอาการข้างเคียงโรคมะเร็งที่ตอนนี้กระจายไปหลายจุดของร่างกายมีอาการชักเกร็งและหมดสติไป ปัจจุบันคุณแอ้มนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ที่บ้านซึ่งเป็นความประสงค์ของคุณแอ้มว่าหากจะหมดอายุขัยจะขอนอนอยู่ที่บ้านและจากไปท่ามกลางความรักความอบอุ่นจากคุณพ่อและญาติพี่น้อง ทางครอบครัวพรอุดมศักดิ์และญาติญาติขอความกรุณาจากทุกท่านที่รักและห่วงใยแอ้มช่วยกันอธิษฐานภาวนาให้แอ้มหากหมดอายุขัยจริงๆให้แอ้มได้จากไปอย่างสงบไม่ทุกข์ทรมานกับโรคภัยอีกต่อไป แต่หากยังไม่ถึงวาระขอให้ฟื้นตื่นมาดังปาฏิหาริย์ร่างกายไม่มีอาการอัมพฤกษ์หรืออัมพาตใดๆตามที่แอ้มได้ขอไว้ทางครอบครัวขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าและจะแจ้งข่าวหากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆ